ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังอัมหากังกิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิทิตังปฏิตังมะมังกิปเมวสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถา
ทิโยวิวัน
ชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอันตราย
โยสุ
สุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
อันติ
ติอายุวันโนสุขัง พาลันติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ